ความเดิมเมื่อตอนที่แล้วของการเกิดขึ้นของพระไตรปิฎกซึ่งถือว่าเป็นคัมภีร์หลัก ของพระพุทธศาสนานะครับเรามาจบลงตรงที่ว่าครั้งแรกที่มีการจารึกคัมภีร์ทางพุทธศาสนาลงเป็นตัวอักษรในอินเดียแต่ก็เป็นการกระทำ ทีหลัง ลังกาเพราะสังคายนา ครั้งนั้นน่ะกระทำราวๆปีคริสตศักราชหนึ่งร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเริ่มที่จะมีการ จารึกลงเป็นตัวอักษรคราวนี้ เราก็มาดูต่อไปนะครับว่าเรื่องราวที่ พระ อรรถกถาพระเถระและอาจารย์ทั้งหลายท่านได้กล่าวเอาไว้ได้เล่าเอาไว้เนี่ยก็มีเรื่องต่อไปว่าพระไตรปิฎกที่จะจารึกลงเป็นตัวอักษรเนี่ยก็ได้มีการขุดค้นพบหลักฐานนะครับโดยก่อนที่พระไตรปิฎกจะได้รับการจารึกลงเป็นตัวอักษรเนี่ยได้พบหลักฐานที่น่าจะยืนยันได้ว่าในพุทธศตวรรษที่สองและที่สามก็คือประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ปีนะครับหลังจากที่พระพุทธองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ยวินัยปิฎกแล้วก็พระสุตตันตปิฎกแบบ ที่ปรากฏ อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับที่เรามีอยู่ในปัจจุบันฉบับที่ผมนำมาเล่านี่แหละนะครับตามหลักฐานเขาบอกว่ามีอยู่แล้วเพราะในศิลาจารึกที่ค้นพบที่สารจิสารจินะครับซึ่งก็อยู่ใน ประเทศอินเดีย จารึกนั้นเนี่ยได้จารึกไว้ตั้งแต่ตอนต้นพุทธกาลก็คือศตวรรษที่สามซึ่งก็ต้องถือว่าก่อนสมัยพระเจ้าอโศกนะครับ โดยมีรายนามของผู้สร้างส่วนต่างๆ ของพระสถูปปรากฏอยู่พร้อมด้วยคุณศัพท์แสดงคุณสมบัติของผู้นั้นๆเช่น คำว่าเปตากินผู้ที่มีปิฎกหรือผู้ท่องจำปิฎกไว้ได้สุ ตันติกาผู้จำพระสูตรได้สุตตันตกินีซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับซึ่งจำพระสูตรได้ปัญจเนกายิกาผู้ที่จำนิกายทั้งห้าได้ หลักฐานเหล่านี้แสดงให้เห็นว่านิกายทั้งห้าของสุตตันตปิฎกอย่างที่เรามีอยู่ในบัดนี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วในสมัยนั้นถึงแม้ว่าในศิลาจารึกของพระเจ้าอโศกซึ่งค้นพบ ที่พาบราก็มีความก็มีข้อความอ้างอิงถึงพระสูตรต่างๆในสุตตันตปิฎกในศิลาจารึกดังกล่าวพระเจ้าอโศกได้ทรงแนะนำให้ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกามันสดับตรับฟังและพิจารณาใคร่ครวญข้อความข้อธรรมต่างๆซึ่งมีอยู่ในพระสูตรบางสูตรเช่นอริยวังสานิซึ่งมีอยู่ในสังคีติสูตรทีฆนิกายอนาคตพยานิมีอยู่ในอังคุตตรนิกายมุนิคาถาในสุตตันตปิฎก โมไนยสุตตะพบทั้งในอังคุตตรนิกายและก็อิติบุตตกะเป็นต้นนะครับ ท่านผู้ฟังครับคำถามหรือว่าคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นคำศัพท์ที่ คณาจารย์ท่านได้ทับศัพท์เอาไว้นะครับก็อาจจะฟังดูตะกุกตะกักหรือว่าอาจจะฟังดูแล้วไม่เข้าใจ ก็คือในพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งออกเป็นนิกายนิกายนิกายอาจจะเป็นทีฆนิกาย หรืออังคุตตรนิกายหรือว่าสุตตันตนิบาตอะไรพวกนี้ก็จะแบ่งเป็นเป็นเรื่องพวกนี้เอาไว้ต้องไปเรียนนะครับจึงจะรู้ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็ทำไมถึงแบ่งเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะฟังตะกุตะกักเอ๊ะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างในช่วงนี้นะครับแต่ก็ให้ถือว่าเป็นการฟังประวัติศาสตร์ นะครับประวัติการเกิดขึ้นของพระไตรปิฎกแล้วก็ ตั้งคำถามเอาไว้ในใจว่าพระไตรปิฎกเนี่ย เดิมทีเป็นการจำจำกันมาต่อมาเนี่ยถูกจารึกลงเป็นตัวอักษรในสมัยไหนอย่างไรให้ให้เอาเก็บข้อความเอาประมาณนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าหลายเรื่องหลายคำศัพท์เนี่ยจะต้องไปอ่านจึงจะเข้าใจเรามาดูต่อครับว่า พระอรรถกถาจารย์นะครับท่านก็บอกเอาไว้ว่าหลักฐานอีกอันหนึ่งที่แสดงให้เห็นความเก่าแก่ของพระไตรปิฎกก็คือ ในจีนและทิเบตเนี่ยมีคำแปลพระไตรปิฎกเป็นภาษาของตนซึ่งมีเนื้อความตรงกันหรือใกล้เคียงกันกับปิฎกฝ่ายบาลี แม้ชื่อนิกายทั้งเจ็ดของสุตตันตปิฎกก็ตรงกันแต่พุทธศาสนาฝ่ายเหนือ ที่เรียกตัวเองว่านิกายอาคมหรือทีระคาคม มัธยมาคม สัม ยุคตาคม เอโกตราคม ซึ่งตรงกับทีฆนิกาย มัชฌิมนิกาย สังยุตตนิกาย อังคุตตรนิกาย ส่วนนิกายที่ห้าที่ว่าคุตตกนิกายนั้นน่ะไม่มี คือในพระไตรปิฎกเนี่ยจะแบ่งนิกายออกเป็นห้านะครับ ก็คือทีฆนิกาย มัชฌิมนิกาย สังยุตตนิกาย อังคุตตรนิกาย และนิกายที่ห้านะครับ ซึ่ง คุตตกนิกาย ก็คือคุตตกนิกาย ซึ่งในคัมภีร์ที่แปลลงเป็นภาษาจีนภาษาทิเบตเนี่ยไม่มีคุตตกนิกายนะครับ แต่ก็มีเรื่องราวต่างๆ เช่น สถวีรคาถา อุทานะธรรมบท สูตานิบาต วิมานวัตถุ พุทธวังสะ ซึ่งตรงกับเถรคาถา อุทาน ธรรมบท สุตตนิบาต วิมานวัตถุ และพุทธวังสะ ซึ่งมีอยู่ในคุตตกนิกายของสุตตันตปิฎกฉบับบาลี แม้จะยังไม่รู้แน่นอนว่าพระไตรปิฎกได้รับการแปลเป็นภาษาจีนเมื่อใดก็ตาม เราก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่าคงเป็นราวๆสักร้อยปีก่อนคริสตกาลหรือคริสตศักราชสองร้อยเพราะพระพุทธศาสนาเข้าสู่จีนในระยะร้อยปีก่อนคริสตกาล และเจริญแพร่หลายอย่างรวดเร็วจนกระทั่งได้รับการ รับรองเป็นทางการจากกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่น ภายในเวลาไม่เกินร้อยปีต่อมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกชิ้นหนึ่งที่พระพุทธศาสนาหรือว่าพระไตรปิฎกเนี่ยเข้าไปสู่จีน นะครับ ซึ่งก็ก่อนประเทศไทยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เข้าไปทางนู้นแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมาก่อนนะครับ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองมากด้วยนะครับ ตามหลักฐานนะฮะพระอรรถกถาจารย์และก็คณาจารย์ ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นศาสตราจารย์นะครับ โดยศาสตราจารย์ อี วอนเดอร์สมิธนะครับวอนเดอร์สมิธเนี่ยได้เล่าว่าเมื่อปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ย ศาสตราจารย์คนดังกล่าวเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นชาวเยอรมันได้ค้นพบต้นฉบับบางส่วนของมหาปรินิพพานสูตร ซึ่ง มหาปรินิพพานสูตรเนี่ยในพระไตรปิฎกเนี่ยก็มีปรากฏอยู่ในทีฆนิกาย แห่งสุตตันตปิฎก เป็นภาษาสันสกฤต ในซากวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในเอเชียกลางตามหลักฐานที่พบนั้นปรากฏว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยเข้าไปในเอเชียกลางระหว่างร้อยปีก่อนคริสตกาล ถึงคริสตศักราชร้อยปี อันเป็นผลจากการทำสังคายนาครั้งที่สี่ ของพระเจ้ากนิษกะ การที่บางส่วนของพระสูตรในพระไตรปิฎกบาลีไปปรากฏอยู่ณถิ่นนั้นย่อมแสดงให้เห็นความเก่าแก่ของพระไตรปิฎกได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องความเป็นมาของพระไตรปิฎกนะครับ ซึ่งพระไตรปิฎกเนี่ย คำว่าปิฎกแปลว่าตะกร้า ไตรก็มาจากติหรือว่ามาจาก ตรีซึ่งแปลว่าสามนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตะกร้าสามใบ ตะกร้าสามใบเนี่ยใส่อะไรไว้บ้างครับ ก็คือใส่ พระวินัย ปิฎก นะฮะตะกร้าหนึ่ง อีกตะกร้าหนึ่งก็คือใส่พระธรรมก็คือสุตตันตปิฎกนะครับ ต่อไปนี้เราจะพูดถึงตะกร้าใบที่สามครับ ว่าคืออะไรและก็เกิดขึ้นอย่างไร ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สำหรับตอนนี้เพื่อไม่ให้ยาวเกินไป เราได้ทราบประวัติของพระไตรปิฎกมาคร่าวๆ จนกระทั่งถึงการขุดค้นพบหลักฐานว่าพระไตรปิฎกนี่เก่าแก่ แล้วก็ได้มีการแผ่กระจายขยายอาณาเขตไปขนาดไหนใน อดีตนะครับ ต่อไปเราจะมาดูว่าตะกร้าใบที่สาม ใส่อะไรไว้ พระไตรปิฎกภาคที่สาม ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ก็ต้องขออภัยนะ ถ้าเกิดว่าฟังแล้วรู้สึกว่าไม่เข้าใจ รู้สึกว่าไม่อันนี้ก็ตามที่เคยบอกครับ ให้ฟังฟังเหมือนกับว่าฟังประวัติศาสตร์ การเกิดขึ้นของพระไตรปิฎกก็แล้วกัน แล้วต่อไปเราก็จะได้รู้ว่าตะกร้าใบที่สามนั้นคืออะไร